ผบ.ตร.ลั่นกวาดล้างยาเสพติดทั่วประเทศใครนิ่งเฉยเจอโทษหนักช่วงนี้ตำรวจทั่วประเทศคึกคักเพราะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งตรงให้ทุกโรงพักรวมถึงผู้บังคับการทั้งนครบาลและภูธรทั่วไทยเดินหน้าลุยเต็มที่ตามนโยบายรัฐบาล No Drug No Dealer เป้าหมายชัดเจนครับต้องไม่มีทั้งคนขายและคนเสพในชุมชนเน้นสามเรื่องคือค้นหาผู้เสพส่งเข้าบำบัดสองจับผู้ค้าโดยเฉพาะรายย่อยที่ฝังตัวในชุมชนสามเอ็กซเรย์พื้นที่เจาะทุกซอกทุกมุมแบบละเอียดถ้าพื้นที่ไหนปล่อยให้มีเหตุคนคลั่งหรือมั่วยายังวนเวียนอยู่ในชุมชนผู้บังคับบัญชาท้องที่จะหัวหน้าสถานีและผู้บังคับการจะโดนพิจารณาโทษไม่ว่าใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีละเว้นโครงการนี้เริ่มคิกออฟมาเมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีเป็นคนประกาศนโยบายด้วยตนเองวางแผนไว้สามระยะสามเดือนนะครับระยะที่หนึ่งเร่งด่วนครับเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาตั้งศูนย์บัญชาการในแต่ละพื้นที่ทำงานร่วมกับฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชนปิดล้อมตรวจค้นรวบรวมข้อมูลพฤติกรรมผู้ค้าผู้เสพจับให้ได้เอาให้หมดระยะที่สองบังคับใช้กฎหมายแบบเข้มเดือนที่สองครับตรวจซ้ำอีกรอบหาคนที่รอดจากด่านแรกดำเนินคดีอย่างจริงจังเปิดรับเบาะแสจากชาวบ้านเน้นความลับและปลอดภัยดึงอสมผู้นำศาสนาและชาวบ้านเข้าร่วม ธรรมนูญหมู่บ้านสู้ยาเสพติดร่วมกันระยะที่สามประเมินผลเดือนที่สามวัดผลจากความพึงพอใจของประชาชนถ้าพื้นที่ไหนจัดการได้ดีปลอดผู้ค้าผู้เสพจะประกาศให้เป็นชุมชนปลอดยาเสพติดหน่วยงานไหนทำดีได้รางวัลความดีความชอบแต่ถ้าใครปล่อยปละละเลยเจอทั้งโทษทางวินัยและปกครองแบบเต็มๆสรุปครับงานนี้ตำรวจเอาจริงไม่มีเล่นๆใครดีได้ไปต่อใครเฉยโดนจัดหนักเพื่อให้บ้านเมืองปลอดภัยลูกหลานเติบโตแบบไร้เงายาเสพติดครับ